ก็จะเป็นการตักเสิร์ฟนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า ตักเสิร์ฟเลยเจ้า เจ้า นี่นะเจ้า อร่อยอร่อย หอยลาย นะเจ้า ผัดกะเพราหอยลายนะเจ้า กินด้วยกันนะเจ้า น่ากินก็เจ้ามากินด้วยกันนะเจ้าอร่อยอร่อย ผัดกะเพราหอยลายฝีมือป้าแบมเจ้า ลำตะแต่สวัสดีค่ะป้าแบมตัวกินเที่ยววันนี้พากิน ผัดหอยลายนะคะ เรียบร้อยแล้วเสิร์ฟได้เลยเจ้า ลวกไปก่อนนะคะผัดหอยลาย ผัดหอยลายตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณอภินันทนาการจาก บริษัทฟรีดอมซัมกรุ๊ปนะคะ กับพันทิปไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้ากินหอยนะคะ หอยตัวโตๆเลยนะคะตัวเป้งๆเลยนะคะดูนะ ให้ลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วก็จะไปผัดนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็จะไปผัดนะคะ หอยตัวโตๆนะคะ โตมากเลยค่ะ ลวกหอยก่อนนะคะ หอยลวกลวกหอยแล้วก็ไปผัดนะคะ ผัดน้ำพริกเผานะคะ ผัดน้ำพริกเผาหอมๆนะคะ ใส่กระเทียมพริกขี้หนูนะคะ ผัดน้ำพริกเผา หอยลวกเสร็จลงผัดนะคะปรุงรสตามชอบ ใบกะเพราใส่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะหอยตัวโตๆนะคะ หอยลายยักษ์นะคะ หอยลายยักษ์ ตัวโตนะคะ โตมากเลยนะ ห้าแล้วนะคะห้าแล้ว ตัวโตโต น็อกไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาได้ สุกนะ เดี๋ยวเราไปผัดแป๊บเดียวนะคะ ผัดไม่นานนะคะ นะคะนะคะน้ำเดือดค่ะ ผัดแป๊บนึงนะคะ ปิดฝาแป๊บนึงนะคะพริกขี้หนูกันนะคะ เทียมพริกขี้หนูนะคะใส่ไปเลย หอยนะคะหอยสุกแล้ว ตอนนี้หอยสุกแล้วนะคะ หอย สุกแล้วนะคะเราก็จะมาผัดข้าว นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันนะคะ ใส่น้ำพริกเผาเข้าไปนะเจ้า มันก็จะได้ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผานะเจ้า ผัดเข้าไปนะเจ้า ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะเจ้า ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะเจ้า เสร็จแล้วเราจะปรุงรส นะเจ้า เจ้า เจ้าเราก็จะใส่น้ำตาลหน่อยนะเจ้า เพื่อให้มันรสชาติกลมกล่อมนะเจ้า นี่เจ้า หลังจากเราปรุงรสเสร็จ ใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเราจะเอา โรยด้วยใบกะเพรานะเจ้าลำๆนะเจ้า หอมๆนะเจ้า อร่อยอร่อย ผัดกะเพรา หอยลายนะเจ้า ให้หอมๆนะเจ้า น่ากินกะเจ้า ทำกาแฟเจ้า ข้าวจานงามๆนะสุดนี่ เหมาะแต๊ๆเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า ก็จะเป็นการตักเสิร์ฟนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า ตักเสิร์ฟเลยเจ้า เจ้า นี่นะเจ้า อร่อยอร่อย หอยลาย นะเจ้า ผัดกะเพราหอยลายนะเจ้า กินด้วยกันนะเจ้า น่ากินก็เจ้ามากินด้วยกันนะเจ้าอร่อยอร่อย ผัดกะเพราหอยลายฝีมือป้าแบมเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า เจ้า อร่อยมากเลยนะเจ้า เต็มกระทะเลยนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวตวยนะเจ้า ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้า อร่อยอร่อยนะเจ้า ลำแต๊ลำว่าฝีมือป้าแบมนะเจ้า หอมๆ นะเจ้า ลำขนาด มากินด้วยกันนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า